สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเด็กชายแมน ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของโปรแกรม Excel สามหกห้า เรามารู้จักกับ Office สามหกห้า กันก่อน ว่ามีความแตกต่างจาก Microsoft Office เวอร์ชันเดิมยังไงบ้าง ข้อ หนึ่ง โปรแกรมสามารถใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ โดยที่เราไม่ต้องทำการติดตั้งโปรแกรม และสามารถใช้งานผ่านเว็บ Browser ได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องพก พี ซี หรือโน้ตบุ๊กเพื่อออกไปทำงานข้างนอกอีกต่อไป ข้อ สอง เราสามารถจัดเก็บไฟล์ต่างๆ ในรูปแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม One Drive ทำให้เราไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์ในการ Copy ข้อมูลลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆ นะครับ ข้อ สาม เราสามารถส่งต่องานให้กัน โดยการแชร์ลิงก์ของโปรแกรม One Drive นะครับ และไม่จำเป็นต้องส่งผ่านอีเมลอีกต่อไป ข้อ สี่ เมื่อมีการแก้ไขหรืออัปเดตข้อมูลในไฟล์ เราไม่จำเป็นต้องส่งไฟล์ไปใหม่ ผู้ใช้งานสามารถกดที่ลิงก์เดิมเพื่อเข้าดูไฟล์ที่อัปเดตได้เลยนะครับ ซึ่งการใช้งานโปรแกรม Office สามหกห้า นั้นสามารถใช้ได้หลายแบบ เช่น สมาร์ทโฟนเราสามารถทำการติดตั้งแอปพลิเคชันลงบนโทรศัพท์ หรือใช้งานบน พี ซี หรือเครื่องโน้ตบุ๊กผ่านเว็บ Browser นะครับ ได้แก่ Google Chrome Internet Explorer Firefox Safari เป็นต้น ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างการใช้งานโปรแกรมผ่าน Internet Explorer นะครับ ส่วนจะเป็นยังไงงั้นไปดูกันเลย หลังจากเราเปิดโปรแกรม Internet Explorer ขึ้นมานะครับ ให้เราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออฟฟิศ ดอท คอม หน้าตาตัวเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Sign In ตัวเว็บจะให้ทำการกรอกอีเมลของ Hotmail หรือ Outlook นะครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่มีอีเมลดังกล่าว ให้กดที่ Create One แต่ถ้ามีแล้วสามารถกรอกลงไปได้เลยนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาหน้าเว็บก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เมนูการใช้งานอยู่ทางซ้ายมือ ให้เลือกโปรแกรมที่เราต้องการจะใช้งาน ในที่นี้คือ Excel นะครับ ให้เราเลือกลูกศรลงมาจะเป็นการสร้างไฟล์ใหม่นะครับ เลือก New From Template และจะมีเทมเพลตให้เราเลือกใช้งานต่างๆมากมายนะครับ ในที่นี้ขอเลือกเป็นเอกสารเปล่าก่อนละกัน ตัวเว็บก็จะทำการโหลดหน้า Microsoft Excel ขึ้นมานะครับผม แต่ใช้งานบนเบราว์เซอร์ Internet Explorer นะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเหมือนกับที่เราใช้งานปกติเลย และนี่คือตัวอย่างข้อมูลที่ผมทำการกรอกลงไปในไฟล์ Excel นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการบันทึกไฟล์ลงบน OneDrive นะครับ ให้เลือกที่เมนูไฟล์ เลือก Save As ในหัวข้อ Save As นี้จะมีการเซฟลงบน OneDrive ที่ Save As Rename การเปลี่ยนชื่อไฟล์เอกสาร หรือ Download a Copy เพื่อเซฟไฟล์ลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวอย่างจะยกมาที่การ Save As ผ่าน OneDrive นะครับ ก็จะโชว์หน้าต่างขึ้นมาว่าเราต้องการจะเก็บไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ไหน ในกรณีที่เรายังไม่มีโฟลเดอร์ ให้เลือก New Folder นะครับ และสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา ตัวอย่างนี้ขอเก็บที่โฟลเดอร์ Introduce นะครับ และเลือก Save โปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการเก็บไฟล์ชื่อรายการฝากเงินเข้าโฟลเดอร์ Introduce หรือไม่ ให้เลือก Save นะครับไฟล์ก็จะถูกจัดเก็บลงบน OneDrive แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ OneDrive อีกทีหนึ่งกันเลยนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่เราทำการเซฟไฟล์ลงบน OneDrive แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการใช้งาน OneDrive นะครับ ให้เรากดที่เมนู OneDrive ด้านบนเลยนะครับ หน้าต่างเว็บก็จะโหลดไปที่ OneDrive ของตัวเรานะครับผม เมื่อสักครู่เราทำการเซฟไฟล์ลงบนโฟลเดอร์ Introduce นะครับ ให้กดเข้าไปดูที่ Introduce ได้เลย นี่ครับ ไฟล์ก็จะโชว์ขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปจะเป็นในส่วนของการแชร์นะครับ ให้เราเลือกที่ไฟล์ที่ต้องการแชร์ และเลือกเมนูแชร์ ซึ่งจะมีให้เซตค่าต่างๆ ดังนี้ เลือกบุคคลที่ต้องการแชร์ วันที่ไฟล์หมดอายุ และ password ในการแชร์นะครับ ซึ่งตรงนี้ Account Premium เท่านั้นถึงจะเซตได้นะครับ ให้กด Cancel ไปก่อน เราจะทำการ Copy Link เพื่อส่งให้คนที่เราต้องการแชร์ให้นะครับ นี่ครับ เรากดปุ่ม Copy ไปได้เลย ลิงก์ก็จะถูกทำการ Copy เราก็จะส่งลิงก์ตัวนี้ให้ผู้ที่เราต้องการแชร์ให้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทดลองเปิดลิงก์ที่เราทำการ Copy เพื่อแชร์ไปนะครับ ให้เราคลิกที่แท็บเมนูใหม่ได้เลย เลือกคลิกขวาที่ ยู อาร์ แอล แล้วเลือก Paste Enter นี่ครับไฟล์ Excel ที่เราทำการแชร์ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งานโปรแกรม Excel สามหกห้า เบื้องต้น ส่วนหัวข้ออื่นๆจะเป็นอะไรต่อไปนั้น เราติดตามต่อได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า